สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขออภัยด้วยห่างหายไปนะคะสักระยะหนึ่งเพราะว่ามีปัญหาทางด้านของการแผ่นดินไหวนะเป็นเอฟเฟกต์ก็แล้วกันต้องบอกเลยว่าตัวเองก็ได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ว่าก็ยังน้อยกว่า ยังดีกว่าท่านอื่นๆที่เกิดการสูญเสียนะนี่ต้องบอกเลยว่าฉุกละหุกมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นผู้ประสบภัยด้วยเช่นกัน เพื่อนๆล่ะคะ ตอนนี้มีสถานการณ์เกี่ยวกับแผ่นดินไหวอย่างไรกันบ้างนะคะ บางบ้านก็เรียกได้ว่ากระทบกระเทือนอย่างหนักเลย ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็ตัวเองด้วยนะคะ ขอให้ผ่านพ้นในช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกัน แล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ได้เข้ามารับฟังในคลิปนี้เนื้อหาเกี่ยวกับการพระราชทานเกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าการถอดยศนะคะก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้เนอะเพราะว่ามีก็เข้าไปส่องดูในเว็บไซต์ ในเพจของทางมติชนก็โดนตำหนิโดนด่าทอกันอย่างมากมายเลย อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเราไปดูของมติชนเนาะปรากฏว่าเนื้อหาเนี่ยเข้าไปอ่านไม่ได้เราไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีผู้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย แต่ว่าเราก็อยากจะทราบนะมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เข้าไปดูของฐานเศรษฐกิจก็ปรากฏว่าดูได้ ดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆได้ใช้วิจารณญาณแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นร่วมกันได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมิในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า แรกเริ่มนะคะ คงต้องขอเข้าไปดูที่เนื้อข่าวแรกที่เราได้รับฟังกันก็เป็นข่าวล่าสุดของวันนี้เลยนะคะ อันนี้ต้องขออนุญาตที่จะไปที่ฐานเศรษฐกิจละกัน <laughs> เพราะว่าของทางสื่อมติชนเข้าไม่ได้อันนี้ถือว่าแปลกมากเลยเพราะอะไรเราก็ไม่ทราบ ต่อมานะคะ เดี๋ยวขอไปดูที่ฐานเศรษฐกิจ ระบุเอาไว้วันที่ 2 เมษายน ในเวลา 21:08 น.โปรดเกล้าถอดยศ 8 นายทหารสัญญาบัตรเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ โปรดเกล้าให้มีการถอดยศนายทหารชั้นสัญญาบัตร 8 ราย ซึ่งในจำนวนนี้ถูกเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ 7 ราย โดยบางรายนั้นกระทำความผิดวินัย มีการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดเลย ในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ถอดยศนายทหารสัญญาบัตร 7 ราย พร้อมกับเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เนื่องจากกระทำผิดวินัยร้ายแรง และถูกศาลพิพากษาถึงที่สุด รายชื่อ 7 นายทหารที่ถูกถอดยศและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประกอบไปด้วย 1. พันตรีสรวุฒิ นวลประเสริฐ ถูกศาลพิพากษาจำคุกในคดีเอกสาร ลักทรัพย์ และยักยอก 2. พันตรีมงคล พฤศกิจกุลชัย หนีราชการทหารในเวลาประจำการ 3. ร้อยเอกกสิพัฒน์หรือพิสิทธิ์ ยศสมบัติ กระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง 4. ร้อยเอกสมเกียรติ ดูลนา กระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง 5. ร้อยเอกหญิงกัลยา พิธีการ กระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง 6. ร้อยโทกฤษนุวัฒน์ มานะวงศ์สกุล ศาลพิพากษาจำคุกในคดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด 7. ร้อยโทสุทธิเวชหรือระวีธนภัทร พระเดชพงศ์ หนีราชการทหารในเวลาประจำการ ประกาศณวันที่ 23 มีนาคม 2568 อันนี้น่าจะเป็นหัวข้อหลักๆที่เขาโพสต์ลงมาในเนื้อข่าวของฐานเศรษฐกิจ แต่ถ้าเราดูในการประกาศนะคะของราชกิจจานุเบกษา มีการลงรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนเลยว่า 1. พันตรีสรวุฒินวลประเสริฐ ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม 2566 เนื่องจากต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกในความผิดเกี่ยวกับเอกสาร การลักทรัพย์ การยักยอก คดีถึงที่สุดแล้ว เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2566 และมีการเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุรถาภรณ์ช้างเผือก 2. พันตรีมงคลพฤศกิจกุลชัย ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เนื่องจากกระทำความผิดฐานหนีราชการทหารในเวลาประจำการ และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์ช้างเผือก จตุรถาภรณ์ช้างเผือก และจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย 3. ร้อยเอกกสิพัฒน์หรือพิสิทธิ์ยศสมบัติ ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์มงกุฎไทย และเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย 4. ร้อยเอกสมเกียรติ ดูนนา ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทยและเหรียญทองช้างเผือก และเหรียญจักรมาลา 5. ร้อยเอกหญิงกัลยาพิธีการ ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตริตาภรณ์มงกุฎไทย 6. ร้อยโทกฤษนุวัฒน์ มานะวงศ์สกุล ออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน ปีพ.ศ. 2561 เนื่องจากต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกในความผิดต่อพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ปีพ.ศ. 2522 คดีถึงที่สุดเมื่อวันที่ 21 กันยายน ปีพ.ศ. 2561 และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย และเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย ขณะเดียวกันนั้น ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีในวันที่ 2 เมษายน ปีพ.ศ. 2568 เรื่องพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ถอดยศทหาร ร้อยตรีภานุพงษ์เจริญศรี สังกัดกองทัพบก ถูกถอดยศตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2567 เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ประกาศณวันที่ 23 มีนาคม 2568 นอกจากนั้นแวะไปดูข่าวที่มีความใกล้เคียงกันนิดนึง แต่ว่าเป็นข่าวของวันที่ 14 มีนาคม 2568 ถ้าจะย้อนกลับไปก็น่าจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะที่เราไม่ได้มีโอกาสมาอัปเดตในเรื่องของการแต่งตั้งการปลดการถอดยศ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นิดนึงนะคะ บอกว่าโปรดเกล้าพระราชทานยศนายทหารชั้นนายพล 241 ราย ซึ่งในจำนวนนั้นมีนายพลหญิงรวมอยู่ด้วย 9 ราย แต่ว่าเราก็คงจะไม่มีรายชื่อออกมานะคะ เพราะมันก็เยอะเราไม่ได้เข้าไปค้นดู แต่ว่านี้เป็นของทางสื่อฐานเศรษฐกิจนะคะ ลงข้อมูลเอาไว้ว่า โปรดเกล้าพระราชทานยศทหาร ชั้นนายพลในวาระเมษายน ปีพ.ศ.
2568 ซึ่งรับราชการมาด้วยความเรียบร้อยเป็นผลดีแก่ทางราชการจำนวน 241 ราย ซึ่งในจำนวนนี้มีนายพลหญิงใหม่ 9 ราย สิ่งนี้แหละค่ะที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาคือใคร เขาเป็นนายพลหญิงคนใหม่ 9 ราย ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีบทบาทมากกว่านี้หรือเปล่า นี่คือเป็นจุดเริ่มต้นนะที่มีการแต่งตั้ง เป็นจำนวน 9 ราย เป็นนายพลหญิงใหม่ โอ้โห นี่น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของทางสื่อฐานเศรษฐกิจนิดนึง บอกว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานยศทหารชั้นนายพล มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศทหารชั้นนายพลวาระเมษายน 2568 ให้แก่นายทหารสัญญาบัตรสังกัดกระทรวงกลาโหม ซึ่งรับราชการมาด้วยความเรียบร้อย เป็นผลดีแก่ทางราชการจำนวน 241 รายดังต่อไปนี้ ดังนั้นก็จะเป็นรายชื่อเรียงลงมานะคะ ก็ขออนุญาตไม่อ่านกันละกัน เพราะว่า 241 รายเยอะมาก แต่ในจำนวน 241 รายนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีนายพลหญิง อันนี้น่าแปลกมาก มันทำให้เรามีความรู้สึกสงสัยมากเลยว่า นายพลหญิงใหม่จำนวน 9 รายนี้มีความสำคัญอย่างไรนะคะ ดังนั้นคงต้องมาจับตามองเพราะว่า ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนาะเอากลางปีเลยดีกว่า กลางปีที่แล้วมาจนกระทั่งถึงต้นปีนี้เนี่ย พวกเราก็ได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับนายพลตรีนะคะนายพลหญิง นายพลหญิงไม่ใช่สิ ต้องบอกว่านายพลตรี เป็นนายทหารระดับนายพล แล้วก็เป็นท่านผู้หญิงด้วยเหมือนที่เราได้รับทราบกันนะคะ ตรงตามที่ท่านผู้หญิงอรอนงค์ซึ่งมียศเป็นพลตรีหญิง ก็ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดเลย แล้วนอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ นอกจากจะมีท่านผู้หญิงอรอนงค์แล้วก็ยังมีพวกบรรดาคุณหญิงประภัสสรคุณหญิงชยุตรา ซึ่งในอนาคตก็น่าจะมีความคืบหน้า เพราะตอนนี้อีรุงตุงนางกันไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพลโทหญิง เจ้าคุณพระศรีนีนาถนะคะ มีการเขาเรียกว่าขิงใส่กันหรือเปล่า การออกงานการได้รับเกียรตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรรดาคุณแม่ คุณหญิงทั้งหลายตอนนี้ก็เข็นกันออกมาล้วนแล้วแต่มีบทบาท มีโครงการเป็นของตัวเองนะคะ เรียกได้ว่าพยายามที่จะส่องแสงให้กับตัวเองก็ว่าได้ ดังนั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือ นายพลหญิงใหม่ 9 รายนี้คือใคร ดังนั้นขอให้เพื่อนจดจำกันเอาไว้ให้ดีนะคะ ตอนนี้เป็นเดือนเมษายน เริ่มที่จะมีข่าวและแค่ระคายออกมา ดังนั้นก็คงจะต้องไปจับตามองดูกันค่ะว่าหลังจากนี้จะมีพวกนางเล็กๆนางในได้ถือกำเนิดขึ้นมาอีกหรือเปล่า เพราะตอนนี้เราก็ได้รับทราบเพียงแค่นายพลหญิงใหม่จำนวน9ราย นี่ก็คือความคืบหน้าของการประกาศราชกิจจานุเบกษาออกมาในช่วงเวลาเดือนมีนาจนกระทั่งถึงเดือนเมษา เพื่อนๆได้รับฟังข่าวรอบด้านแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ